สวัสดีค่ะ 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 ตอนนี้นะคะ เฮาก็จะเดินทางไปบ้านพักร้อนอีกรอบแล้วจ้ะเนาะ แล้วตีก็สิไปเลาะหาเห็ดอีกคือเก่าจ้ะ เด็กน้อยก็ไปนำค่ะ วันนี้ลูกชายพ่อใหญ่ก็ไปนำจ้ะ ก็เลยพาเพิ่นขึ้นไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะไปเจอนำกันเด้อจ้ะ ไปบ้านพักร้อนนำกันจ้า เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งเห็ดนำกันเนาะ จ้าพี่น้อง ก่อนจะไปบ้านพักร้อน เฮามาเลาะก่อนจ้ะ เห็ดเฮาออกแล้วไปเนาะ รถคำเลยนี่ เห็นบ่ ปีนี้สายอีหลีจ้ะ ปกติมันออกเลยเด้อค่ะ ตรงนี้เนาะ ยังไม่ออกเลยยอน ยัง not have เลย Not have แสดงว่าหญ้ายังไม่มีเลย นี่มันถ้าจะมาเก็บก่อนเฮาแล้วบ่ ฮะ บลูเบอร์รี่ come ทำไมเห็ดไม่ come ล่ะ โอเค ไป เก็บบลูเบอร์รี่กันจ้ะ บลูเบอร์รี่ยังไม่สุกเลย นี่จ้ะ บลูเบอร์รี่ยังบ่สุกคักปานใด อีกอาทิตย์หนึ่งน่าจะตักได้แล้วจ้ะ อุ้ย มาแล้วจ้าพี่น้อง ดอกใหญ่แล้ว เพิ่นได้น้ำสองสามมื้อจ้ะ สองมื้อเนาะ โอ้ พอดีเขาจะไปบ้านพักร้อนจ้ะ นี่ ไป เบิ่งอีก เบิ่งอีก Big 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 แล้ว นี่นี่นี่ เห็นปะ <laughs> โอ้ นี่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  ใหญ่แล้วเด้อจ้ะ เห็นบ่ อันนี้เขานอนอยู่ เขาทิ้งไว้ก่อน ลูกชาย ฮะ Plenty เหรอ ลูกชายพ่อใหญ่สิ Yeah, I go take เลย พอดีเขาจะไปผัดอยู่บ้านพักร้อนจ้ะ ตัวข้างในออกแล้ว ข้างใน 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 ข้างในก็มี ข้างในก็มีจ้ะ ดอกนิดหน่อย แต่ตีต้องเอาไม้ขึ้นมาไว้คือเก่าเด้นี่ค่ะ เก็บไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย มันอยู่ข้างถนน เห็นบ่ นี่ นี่จ้ะ ดอกน้อยก็หลายอยู่ เห็นบ่พี่น่ะ เต็มอยู่ค่ะ เนี่ย เนี่ย แต่มันน้อย เอาไว้ก่อนเนาะ น้อยค่ะ นี่ข้างในนี่จ้า ข้างในมาแล้วพี่น้อง ข้างในมาแล้วจ้ะ เฮ้ย บ่น้อยเด้อข้างในนี่ค่ะ พอดีกินค่ะ พอดีกิน พอดีกิน ลูกชายพ่อใหญ่แล้วไปหาฝั่งทางพุ้น หรือไปหาหยังเนาะ มีดก็เอามานำอยู่จ้ะ แต่บ่ได้ตัดดอก บ่มีคนถือกล้องให้ บ่ได้เอากล้องติดหน้าอกมาจ้ะ พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ล่ะ เห็นบ่ล่ะ จุ๊บ ลูกชายพ่อใหญ่มาเล่นนำสองสามมื้อจ้ะ มาแต่ว่ามื้อก่อนแล้วล่ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าติ๊กก็ไปสวีเดน เอ้ย ไปเดนมาร์กแล้วค่ะ ไปเดนมาร์ก ไปเดนมาร์ก ปีนี้ไปลุยป่าเดนมาร์กก่อนนะ นะจ๊ะ ไปลุยลองดูป่าเดนมาร์กเป็นยังไง นี่เห็นมาแล้ว เห็นบ่ล่ะคะ นี่ดอกใหญ่แล้วพี่น้อง ดอกใหญ่แล้วจ้ะ มนุษย์เอิ้นป๊าป๊าแล้ว ป๊าป๊ากับย่างหาเห็ดให้มาม่า มันก็มุนแท้ปานนี้ มันคือมุนแล้ว เห็นบ่ มันขึ้นเชื้อราแล้วจ้ะ เห็นบ่ เพราะว่ามันโดนแดดเด้ หว่างหั้นเนาะ มันก็ฝนตกใส่เพิ่นจ้ะ โอ้ย นึกว่าลูกชายพ่อใหญ่ลาวเก็บเห็ด ต้องรอฉันก่อนนะ เธออย่าเพิ่งเก็บก่อนฉันนะ พุ่นแล้ว ย้านเขาเก็บเห็ดเนาะ นายเก็บอัน เพิ่นเก็บลูกอันนี้จ้ะ ลูกบลูเบอร์รี่ โอ้ย มันสั่น มันสั่น มันสั่นพี่น้อง มือก็บ่ได้เซาเจ็บดอกค่ะ ก็ยังเจ็บอยู่ เคืองๆ อยู่นะ แต่ว่าบ่ได้คักปานใดนะคะ เป็นเคืองๆ ซื่อๆ เอ้า เห็นบ่ล่ะ พี่น้องก็สวัสดีคือปล่อยมันใหญ่ก่อนมาเก็บเอาเนาะ ย่านบ่ได้มาค่ะ เพราะว่าอาทิตย์หน้าติสิไปเดนมาร์กเนาะจ้ะ แต่ก็จ่งไว้อยู่ดอกจ้ะ บ่ได้เอาไปหมดเนาะ อันนี้เฮาเลือกเอาแค่ดอกที่มันพอแต่กินนะคะ เอาไปกินก่อน เอาไปบ้านพักร้อนก่อนจ้ะ เนี่ย เห็นปะ ดอกที่มันน้อยๆ เฮาก็จ่งไว้ก่อน เผื่อได้มาเล็มอีกจ้ะ โอ้ ดอกใหญ่ละตรงนี้ จ่งไว้อยู่ จ่งไว้เล็มอยู่จ้ะ พ่อใหญ่ไปไสเนาะ พ่อใหญ่ หายจ่อยเลยบัดนี้ ตัวนี้ก็น้อยอยู่จ้ะ ถือไปก่อนเนาะ ปีกายเนี่ย ตีมาก็เก็บกับน้องสาวพ่อใหญ่ก็ประมาณช่วงนี้แหละจ้ะ แต่ว่าอันปีนี้เขาเจ้าเฮ็ดถนนนะคะ เฮ็ดถนนแล้วก็เอาดินขึ้นไปใส่แหมจ้ะ มันก็เลยบ่มีฮะจ้ะ What this มาเจออีกแล้วตรงนี้ เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว ปีนี้เห็ดหลายคือเก่าละจ้ะ ตีคิดว่าเด้ ตีมีเหมือนสังหรณ์ใจ เห็ดจะหลายนะคะ ปีนี้นะ เห็นปะ ตรงน้อยๆ เฮาก็ถิ่มไว้ก่อน เดี๋ยวเฮาก็มาเล็มอีกจ้ะ ขาใหญ่ดีเด้อพี่น้อง พุ้นนะ จ้ะ พี่ เดี๋ยวตีพาย่างนี้จักหน่อยจ้ะ แล้วก็สิไปบ้านพักร้อนต่อ มาเบิ่งว่ามันออกปานใด <laughs> ลื่น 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 อย่า ตรงนี้ก็มีจ้ะ เห็นไหม Yeah, I go look little bit.
Yeah, I remember. ดอกน้อยๆ เต็มอยู่จ้ะ Small one, mini mini. เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว นี่ เพีย เพียพี่น้อง ดอกใหญ่แล้วจ้ะ โอ้ย ที่เหยียบมาเมื่อกี้ หัวแตกเลยบัดทีนี้บ่เห็นเด้เมื่อกี้ โอ้ย บักหลายเลยยอน ยอน Come help me เร็วๆ โอ้ย นี่จ้ะ โอ้ย พี่น้อง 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 ข้างใน ข้างใน โอ้ย โอ้ย แต่ว่ามันต้องมีคนเปิดให้ตีจ้ะ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่มาเปิดให้เนาะ โอ้ย นี่ นี่เห็ด เห็ดอันนี้ออกแล้วจ้ะ เห็ดอีหยังนี่ กินบ่ได้เนาะ แล้วตีให้พ่อใหญ่ไปเปิดให้ เก็บละ เก็บ โอ้ย โอ้ เดี๋ยว small อยู่ This one okay.
But you must look under.
Yeah. This one okay. นี่
You come home from Denmark even.
Yeah, I think also. But we open for me. This one. This small. จ้า พ่อใหญ่มาเปิดให้ตีแล้ว เก็บจ้าพี่น้อง เก็บ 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 เฮาสิกลับมาอีกอยู่จ้ะ กลับมาแต่เดนมาร์กก่อน ปีกายนี่จีจำได้เนาะค่ะ มัน
Oh, this one biggest this year.
เนี่ย นี่ This one also big. กำลังกรุบๆ เลยค่ะ ไซส์นี่ ถ้ามันขายกันราคาดีจ้ะ เพราะว่าเพิ่นกำลังอันกินแซ่บอะนะ นะคะ เพิ่นกำลังแบบกรุบๆ กำลังมันๆ เนี่ยจ้ะ ไซส์นี้
Okay, พอแล้ว
นี่ I see more here. I think ไม่มีละ โอเค ไปปิดไปก่อน โอเคค่ะ กลับมาหม่องเก่าเฮา เนี่ย ที่เฮาเตรียมไว้ตอนนั้น มื้อที่เฮาเก็บก่อนหน้านี้จ้ะ ใหญ่คือกันละ เดี๋ยวเฮาไปเดนมาร์กกลับมา เฮาก็มาจัดการอีกรอบนึงจ้ะ นี่ ซุมนี้ก็ถิ่มไว้ก่อนเนาะ ถิ่มไว้ก่อนจ้ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ เห็ดมันจะออกข้างทางก่อนเด้อจ้ะ ถ้าใครมาหาเห็ดเนาะ จะเก็บข้างทางก่อนจ้ะ โอ้ย อันเรียกมาแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจัดการหัวเหม่งตีแล้วจ้ะ เดี๋ยวเอากุดหัวเลาะ เพิ่น อ้ายเพิ่นมาก็สิดีใจเล็กน้อยค่ะ จ้ะ ตัวนี้กำลังมานี่ กลับมาจากพุ้นพอดีเนาะ แต่ว่าอันนี้ได้อยู่จ้ะ เอ๊ะ ปกติหม่องที่ตีเก็บ ที่ตีไปเบิ่งก่อนหน้านี้เนาะ มันจะออกก่อนตรงนี้เลยจ้ะ แต่ปีนี้แสดงว่ามีคนไปเก็บก่อนเฮาแล้วล่ะ ตีว่า เลยบ่เห็นเลยจ้ะ โอเค นี่ค่ะ ตีได้มาส่ำเหรียญนี่ค่ะ กำลังกินแซ่บๆ เลยนี่จ้ะ ไป เดี๋ยวย่างไปเลาะเบิ่งจักหน่อยจ้ะ แล้วก็ออกไปหาพ่อใหญ่แล้วจ้ะ กับเด็กๆ โอ้ นี่ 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 เนี่ย มาแล้ว มาแล้ว นี่ ขาได้อยู่เลยจ้ะ ขาใหญ่อยู่ เห็ดปีนี้ยังไงก็เยอะเหมือนเดิมจ้ะ เชื่อตีโลด บ้านตีไหนก็เยอะเหมือนเดิม แน่นอนจ้ะ โอ้ย อันนี้ โอ้ย แมงกัด กัดหน้ากัดตาจ้ะ เดี๋ยวมื้ออื่น บ่แม่นมื้ออื่นสิ อาจจะมื้ออื่นเนาะ ก่อนที่เฮาจะกลับบ้านจ้ะ เพราะนั้นบ้านพักร้อนคืนเดียว ตีจะแวะไปเบิ่งหม่องที่ตีเก็บ กับหมู่พ่อใหญ่ก่อนหน้านี้นะคะ พี่ ที่ว่ามันได้หลายนะจ๊ะ จ้ะ ดอกเดียว ดอกเดียวพอ โอเคค่ะ ไป เอาแค่พอไปกินนี่แหละจ้ะ เดี๋ยวไปตัดขาอยู่บ้านพักร้อนเนาะ นี่จ้า ได้มาเนาะค่ะ เห็ด 2023 จ้ะพี่น้อง อันนี้นะจ๊ะ 2023 กำลังออกจ้ะ ยังออกไม่เยอะ ตีพ้อเห็น บอกถึงตีพ้องูตัวนี้แหละจ้ะ นอนแอ่งแม่งอยู่ ตีลังย่างเข้ามานี่แหละ โอเคค่ะ พ้อกันอยู่บ้านพักร้อนจ้า Vad du kan göra? Du kan plocka. Se mamma så. Se så mamma.
Vi går fall.
Ja, vi kan få nå.
กรุบกรุบ
Grupp, grupp òg.
อือฮึ อ้าว นี่กรุบกรุบ
Nei, det er sopp, det er ikke grupp, grupp.
Ja, det er sopp, men det som er
Ikke
กรุบมาแล้ว กรุบกรุบ มาแล้วจ้า เห็ดผึ้งขาลายของเฮาจ้ะ ดอกแรกแหกหมาน นี่ มันต้องน่าจะมีอีก
Brunskrubb.
Brunskrubb แล้วนะ มันน่าจะมีอีกจ้ะ หมด หมดจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องอีกรอบหนึ่งจ้ะ มาเด้อค่ะ ทำความสะอาดเห็ดกันเนาะ เห็ดที่เฮาได้มาจ้ะพี่น้อง ได้หลายอยู่เด้ เห็นว่าจ้ะ ใส่ไปไหนมา บ้านพักร้อนจ้ะ มื้ออื่นก็กลับแล้วล่ะ ตีกระเช็ด
Men her er det større utfordring, da.
วันนี้เป็นทรงปวดหัวจ้ะ สิไข้คือใดบุ ฝนก็ตก อากาศชื้นจ้ะ
Det er litt skjevt, men du har det der flakket der, så.
ได้หลายอยู่พี่น้อง ได้เกือบเท่าชุดก่อนนะจ๊ะ รอบก่อนเนาะ เฮ็ดกับข้าวกัน พ่อใหญ่ลาวเฮ็ดกับข้าวให้กินจ้ะ รอบนี้ ซื้อครีมมา ผัดใส่หยังหน่อยเนาะ เบคอนบ่ เห็ดซุมนี่นะคะ ไปผัดเบคอน ผัดใส่ครีมจ้ะ แซ่บ มันจะกรอบๆ มันๆ หอมๆ นะคะ ช่วงนี้ค่ะกำลังแซ่บ เห็ดดอกประมาณนี้ มันจะกรุบๆ ถ้ามันบานดอกใหญ่ค่ะ มันก็อาจจะเป็นเส้นๆ นะคะ แต่มันก็ได้น้ำหนักดีเนาะ ถ้าเราเก็บขายจ้ะ แต่ช่วงอันเห็ดดอกส่ำนี้มันก็สิราคาก็สิดีแหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่ามันดอกน้อย มันเป็นเห็ดออกใหม่นำจ้ะ
Amandus?
เห็นบ่ ออกมาก็เป็นอันนี้แหละค่ะ หนอนกินละ เดี๋ยวซุมตีก็จะไปเดนมาร์กนะคะ วันที่ 21 เนาะ วันที่ 21 ออกเดินทางค่ะ ไปเรือ แล้วก็กลับมาประมาณ 26 จ้ะ พอดีละช่วงนี้ไข่ไก่ตีเพิ่นบ่ไข่ออกไข่ค่ะ ก็เลยบ่ได้ห่วงเพิ่นปานใด เอาน้ำเอาอาหารมาให้เพิ่นค่ะ ก็อยู่ได้อยู่อาทิตย์หนึ่ง
Da har vi ingenting til å lage med. Og så nå har vi ingenting til å spise med.
พ่อใหญ่แล้วก็
Så ikke dere
ยังดังกรุบ พ่อใหญ่แล้วก็มีความสุข ลูกเต้าอยู่นำกัน ครบหน้าครบตา เต้าจ้ะ ฝนตกแน่ ธาตุก็ออกมาแล้วเนาะ
Kan du ta
โอเค เดี๋ยวตีขอตัดขาเห็ดก่อนเด้อจ้ะ จอบเบิ่งมันดูดเฮ็ดหยังค่ะ มันดูทำอะไร ดูทำอะไรครับ
Jeg må bare inn i
ฮะ
Piken, mamma.
มันได้สิเฮ็ดแล้วนี่ ฮะ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
จะตีมือตัวเองนะลูกนะ เข้าใจไหม
Mamma?
ฮะ
Mamma, kan du si til dem stelle deg i ekstra ved?
โอเค <laughs> มันดู
Skal du hjelpe meg?
ระวัง ระวัง
Men skal du hjelpe meg?
โอ้ย
Kan du ta på snurren?
Jeg snurrer ikke noe, jeg. Jeg snurrer ingenting, jeg. Snurrer ingenting, pappa. Bare du som snurrer sjøl nå.
มันทำเองมันวอม
Skal hun ha på hansker hvis du
Kan jeg?
ไป ไป ไป
Altså, det mangler litt.
โอ้ย เล่น
Sånn, ja. Sett den på bordet igjen, du.
โอ้
Ja, hot around.
Pappa, jeg har
Alle sammen. Sånn. Oi!
Og det er noe med
Ja, fint.
ไป
Oi, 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 det skal bli god soppstuing, ja, hæ? Årets nyplukka sopp, hæ? Hvor flink du er. Sett den på bordet.
เห็ดของเราหามาเองค่ะ เห็ดบ้านป่า อาหารบ้านป่า เห็ดจากธรรมชาติ ผัดเนย เบคอน หอมแดงจ้ะ